จงมั่นใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงมั่นใจกับศาสนาว่าตราบใดที่เราอยู่ในศาสนาช่วยเหลืองานศาสนาอยู่ในบรรยากาศของศาสนาผู้คนรอบข้างจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่ ไม่วันนี้ไม่วันหน้าหรือวันไหนก็ตามแต่สักวันหนึ่งอัลลอฮ์ให้เห็นอย่างแน่นอนไม่ต้องรอโลกหน้าโลกนี้แหละพี่น้องอัลลอฮ์ให้เห็นอย่างแน่นอนอินชาอัลลอฮ์พ่วงท้ายด้วยกับว่าริสกีที่ว่ามันคับแคบ แต่อัลลอฮ์จะให้ริสกีกับเราเองลูกเราอาจจะเติบใหญ่มีริสกีที่กว้างขวางอนาคตลูกหลานของเราอาจจะมีริสกีที่กว้างขวางและจะมาคอยดูแล พ่อแม่ เองในอนาคตข้างหน้าแต่ถ้าวันนี้เราทุกข์ยาก วันนี้เราลำบาก แต่ถ้าเรายังไม่หวนกลับไปศาสนาพี่น้อง กลัวว่าอัลลอฮ์ทดสอบเราหนักแล้วจะหนักเข้าไปอีกหนักไปถึงว่าบางคนยอมทิ้งศาสนาบางคนยอมทิ้งหลักการเพื่อให้ได้กินเพื่อให้ปากท้องอยู่รอดแค่นั้นเอง